มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ถ้าพวกนายสามารถสัญญากับฉันเรื่องหนึ่งแล้วก็ ฉันจะเป็นคนไปเปิดมันเอง หานเซินพูด โทนเสียงของเขาฟังดูจริงจัง ซึ่งทำให้คนอื่นรู้สึกประหลาดใจ ทุกคนหันไปมองหานเซินด้วยสีหน้าที่สับสนว่าทำไมคนที่มีเพียงแค่แกนยีนระดับทองแดงถึงได้กล้าพูดแบบนั้นออกมา น้องหาน นี่ไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่นกันได้ คุณหลี่พูด คุณพูดถูกแล้ว ถ้าพวกคุณสามารถให้สัญญากับผมเรื่องหนึ่ง ผมก็จะลองไปเปิดมันแทนเขาเอง หานเซินหยุดพูดไปแป๊บหนึ่งก่อนที่จะพูดต่อ ซึ่งมันก็เป็นเพราะว่าผมโชคดี ผมมักจะโชคดีอยู่เสมอ และผมก็คิดว่าผมเปิดมันได้ โอเค ถ้าอย่างนั้นนายต้องการให้พวกเราสัญญาเรื่องอะไร พวกเราจะทำตามทุกอย่างที่นายขอถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่บ้าบอเกินไป หวังเจ้าพูด เขายินดีที่จะให้โอกาสหานเซินดู เขาเลือกที่จะเสี่ยงชีวิตของคนอื่น ถ้ามันทำให้เพื่อนรักของเขารอดได้ หานเซินตอบกลับไป แต่ละเมืองคงจะเสนอสิ่งตอบแทนให้พวกนายมากมายเพื่อที่ให้มาที่นี่ ถ้าพวกนายสามารถรวมผลไม้จีโน่เลือดศักดิ์สิทธิ์60ผลให้ฉันได้ ฉันก็จะไปเปิดมันให้ 60 ผลนั้นไม่ใช่จำนวนน้อยๆ ตอนนี้คนที่ร่วมเดินทางมานอกจากตัวของหานเซินแล้วก็มีกันอยู่7คน แต่พวกเขาแต่ละคนก็มีกันประมาณคนละ10กว่าผล ฉันมีติดตัวอยู่16ผล ฉันจะให้มันกับนาย เซียวหลิวอีพูด เมื่อเห็นว่าตอนนี้ชีวิตของตนเองกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย ดังนั้นเขาจึงยินดีที่จะให้มันกับหานเซิน แต่ละคนเริ่มทำการประชุมกัน พวกเขาพยายามจะประเมินว่าการแลกเปลี่ยนนี้เป็นอะไรที่คุ้มค่าหรือเปล่า ในที่สุดแล้วพวกเขาก็ตัดสินใจ ยอมรับข้อเสนอของหานเซิน และพวกเขาก็นำผลไม้จีโน่ของแต่ละคนมารวมกันครบ60ผล เพื่อให้มันกับหานเซิน น้องหาน ข้าขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น มันเป็นการเดิมพันที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป บางทีพวกเราอาจจะหาทางออกที่ดีกว่านี้ได้ คุณหลี่พูด เขาเริ่มจะชื่นชอบหานเซิน และเขาก็เป็นห่วงความปลอดภัยของชายคนนี้จากใจจริง หานเซินยิ้มและพูด คุณหลี่ ผมซาบซึ้งมากที่คุณเป็นห่วงผม แต่เทพีแห่งโชคนั้นมักจะยิ้มให้ผมอยู่เสมอ หานเซินรับผลไม้และเดินเข้าไปที่กำแพงแห่งโชคชะตา หานเซินมีเหตุผลมากมายที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ลูกของเขากำลังจะเกิดขึ้นมาด้วย เขาไม่คิดเสี่ยงชีวิตอะไรแบบนี้ นอกจากว่าเขาแน่ใจ 100% ว่าจะทำสำเร็จ แต่นี่ไม่ใช่เพราะว่าหานเซินเชื่อว่าตัวเองแข็งแกร่งหรือมีโชคมากกว่าคนอื่นแต่อย่างใด มันเป็นเพราะว่าเขามีทฤษฎีบางอย่างที่เก็บเป็นความลับเอาไว้ หานเซินได้ตรวจดูอักษรที่อยู่บนผนังของหอคอยและครุ่นคิดเกี่ยวกับมันมาเป็นอย่างดี เขาจำได้ว่ามันไม่มีข้อความไหนเลยที่บอกว่าเพื่อที่จะเปิดกำแพงโชคชะตา คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่โชคดีที่สุด หานเซินเคยอ่านตำราของประตูแห่งชีวิตมาก่อน และมันก็ทำให้เขาเข้าใจตัวอักษรที่เขียนอยู่บนผนังหอคอยได้ลึกซึ้งกว่าคนอื่นๆ มันช่วยให้เขาเข้าใจปมของบททดสอบที่พวกเขาเผชิญอยู่ในตอนนี้ได้ และเพื่อที่จะเปิดกำแพงแห่งโชคชะตา คนคนนั้นจะต้องเปิดประตูแห่งชีวิตของตนเองซะก่อน ก่อนหน้านี้หานเซินได้ลองใช้งานประตูแห่งชีวิตอย่างลับๆ และเขาก็รู้สึกว่าร่างกายของตนเองเชื่อมต่อกับกำแพงแห่งโชคชะตา มันส่งสัญญาณมาหาเขาและเรียกร้องให้เขาเดินเข้าไปหามัน มันทำให้หานเซินรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาก และในเมื่อไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องรีบดำเนินการ เขาก็คิดว่าน่าจะรับของตอบแทนในการช่วยเหลือของคนอื่นๆไปด้วยเลย จริงๆแล้วเขาไม่ได้เสี่ยงชีวิตอะไรเลย หานเซินเชื่อว่ากลุ่มมนุษย์ที่เข้ามาก่อนหน้าไม่เคยได้เห็นกำแพงนี้ด้วยซ้ำ และหานเซินก็ยังเชื่ออีกว่าในกลุ่มมนุษย์ที่เข้ามาก่อนหน้านี้ไม่มีใครที่สามารถเปิดประตูแห่งชีวิตของตนเองได้ ถ้ากำแพงปรากฏขึ้นมา พวกเขาก็คงถูกขังอยู่ในที่นี่ตลอดกาล และอย่างน้อยมันก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเมืองแห่งนี้ไม่ได้เป็นบททดสอบที่ต้องการจะฆ่าผู้บุกรุกทุกคนที่เข้ามา หรืออย่างน้อยๆหานเซินก็หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้น แต่นี่ก็ทำให้หานเซินเชื่อว่ากลุ่มมนุษย์ที่เข้ามาก่อนหน้านี้ถูกนำไปที่อื่นบางที่เนื่องจากกลุ่มมนุษย์ที่เข้ามาก่อนหน้านี้ไม่มีประตูแห่งชีวิต พวกเขาจึงได้ถูกนำไปสู่ความตาย และด้วยการที่มีหานเซินร่วมกลุ่มมาด้วยในครั้งนี้ บางทีกลุ่มพวกเขาอาจจะไปได้ไกลกว่ากลุ่มที่เข้ามาก่อนหน้านี้หานเซินไม่ได้เกลียดมนุษย์คนอื่นๆที่เดินทางมาด้วย และหานเซินก็ต้องการที่จะช่วยพวกเขามากกว่าทิ้งพวกเขาไว้ที่นี่ แต่หานเซินคิดว่าการได้รับของตอบแทนในความช่วยเหลือก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไร ยิ่งเดินเข้าไปใกล้มากเท่าใด การเชื่อมต่อระหว่างเขากับกำแพงแห่งโชคชะตาก็สูงขึ้นเรื่อยๆ หานเซินสามารถสัมผัสได้ถึงออร่าที่สามารถจับต้องได้ด้วยปลายนิ้วของเขา ขณะที่หานเซินเดินเข้าไปใกล้นั้น เขาก็ได้เรียกร่มปราการออกมา ศาสตร์ตงเสวียนไม่สามารถสัมผัสถึงสิ่งอันตรายได้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเรียกร่มออกมา เพื่อกรณีที่เกิดเรื่องเหนือความคาดหมายขึ้น ทุกคนมองไปที่หานเซินและสายตาของพวกเขาก็จับจ้องไปที่มือข้างซ้ายของหานเซินที่ยื่นออกไปสัมผัสกับกำแพงแห่งโชคชะตา มือของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและวิชาของกายหยก และเมื่อมันสัมผัสกับกำแพง ทันใดนั้นก็มีกระแสไฟฟ้าไหลเข้าสู่ตัวของเขา หานเซินรีบดึงมือของตัวเองกลับมา และกางร่มเพื่อป้องกันเอาไว้ ทุกคนต่างก็เรียกแกนยีนของตัวเองออกมาเพื่อป้องกันตัว พวกเขาคิดว่าอาจจะมีการต่อสู้หรือกับดักอะไรบางอย่างปรากฏตัวขึ้นมา ตูม กำแพงแห่งโชคชะตาส่งเสียงดังออกมาราวกับว่ามีบางสิ่งถูกปลดล็อกที่พื้นใต้ดิน หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆจมลงไปในพื้นดิน ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ง่ายดายแบบนี้ ในตอนแรกพวกเขาต่างก็คิดว่าหานเซินคงจะไม่มีชีวิตได้อยู่กินผลไม้ที่พวกเขามอบให้ น้องหาน นายเป็นผู้ชายแห่งความโชคดีจริงๆด้วย เซียวหลิวอี้พูด หลังจากที่เขาเห็นความสำเร็จ คนอื่นๆก็มองหานเซินต่างไปจากเดิมเช่นกัน พวกเขาประหลาดใจอย่างมากที่ได้เห็นหานเซินซึ่งเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่มช่วยแก้ปัญหาใหญ่นี้ให้กับพวกเขาได้ แต่บางคนก็มีความคลางแคลงใจว่ากำแพงนั่นอาจจะเป็นแค่กลลวง และทั้งหมดที่ต้องทำเพื่อจะเปิดมันออกก็อาจจะเป็นแค่การสัมผัสมันเท่านั้น ฉันก็แค่โชคดีกว่าคนอื่นนิดหน่อยเท่านั้นเอง หานเซินพูดขณะที่เดินไปจากเขาวงกต หานเซินไม่คิดที่จะบอกคนอื่นถึงเหตุผลที่เขาสามารถเปิดกำแพงนั้นได้ แต่กระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าสู่ตัวของเขาดูเหมือนจะมีผลกระทบในระยะยาว มันไม่ได้เจ็บปวดอะไร แต่เขาสัมผัสได้ว่ามันได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกับประตูชีวิตของเขา หานเซินตรวจดูร่างกายของตนเองและยืนยันว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาด ทุกคนตามหานเซินไปยังทางออกที่เต็มไปด้วยแสงสว่างที่แสบตา ซึ่งมีอะไรที่รอเขาอยู่นั้นข้างหน้าก็ไม่มีใครรู้ได้ หานเซินไม่ได้รู้สึกกังวลอะไร เพราะเขาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในอดีต ฝีเท้าของเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุด และหลังจากที่เขาทะลุผ่านแสงสว่างมาได้ สายตาของเขาก็เห็นสิ่งที่อยู่เหนือแสงนั้นไป แต่สิ่งที่เขาเห็นอยู่ข้างหน้านั้น มันก็ทำให้เขารู้สึกขนลุกขึ้นมา เขารู้สึกอยากที่จะถอยหลังกลับไปในทันที แต่ก็มีกำแพงที่มองไม่เห็นขัดขวางไม่ให้เขาทำอย่างนั้น คนอื่นไม่สามารถมองเห็นหานเซินที่อยู่ข้างหน้าได้ แต่พวกเขาก็คิดว่าไม่น่าจะมีอันตรายอะไร พวกเขาจึงได้เดินตามหานเซินเข้าไปข้างในแสงสว่างนั้น ทุกคนมีปฏิกิริยาเหมือนกับหานเซิน ทันทีที่พวกเขาเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้า พวกเขาก็อยากที่จะหนีไปในทันที พวกเขาวิ่งชนเข้ากับกำแพงที่มองไม่เห็น ใบหน้าของพวกเขาหลายคนถึงกับเริ่มมีเลือดไหลออกมา เนื่องจากความเร็วที่พวกเขาพยายามจะหนี เมื่อพวกเขาทะลุผ่านม่านแห่งแสงนั้นเข้าไป พวกเขาก็พบกับภาพของหมาป่าที่ดุร้ายจำนวนมากที่กำลังจ้องมองมาที่พวกเขา มันเหมือนกับว่าพวกหมาป่ารอคอยการมาถึงของพวกเขา เนื่องจากไม่สามารถถอยหลังกลับได้ มันก็เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต่อสู้กับฝูงหมาป่าเพื่อเอาชีวิตรอด ฮานเซินยกร่มปราการในมือขึ้น เพื่อป้องกันหมาป่าที่จะกระโดดเข้ามาหาเขา หมาป่ากระโดดเข้าใส่พวกเขาด้วยความดุร้าย และยิ่งน่ากลัวไปกว่านั้น วัวกระทิงที่บ้าคลั่ง เขี้ยวและกรงเล็บของพวกมันคมเหมือนกับใบมีด และเตรียมที่จะฝังเข้าไปในร่างของพวกเขา หานเซินยกร่มขึ้นมาเพื่อป้องกันการโจมตีของหมาป่าตัวแรกเอาไว้ แต่แรงกระแทกก็ทำให้เขาต้องถอยหลังไปหลายก้าวก่อนที่จะทรงตัวกลับมาได้ โชคดีที่ร่มยังคงแข็งแรงเหมือนเดิม และมันก็สามารถรับการโจมตีเอาไว้ได้ แต่มันก็เห็นได้ชัดว่าฝูงหมาป่าเหนือกว่ากลุ่มของพวกเขา และถึงพวกเขาต้องการจะยืนหยัดต่อสู้กับฝูงหมาป่าแค่ไหนก็ตาม พวกเขาก็รู้ว่ามันเป็นการต่อสู้ที่สิ้นหวัง ฮันเซนเองก็รู้สึกแบบนั้นเช่นกัน ขณะที่เขารับการโจมตีของฝูงหมาป่า เขาก็ได้ใช้ออร่าศาสตร์ตรงเสียนตรวจสอบบริเวณรอบๆเพื่อที่จะหาหนทางหนีไปจากที่นี่ หลังจากนั้นฮันเซนก็วิ่งเข้าไปในฝูงของหมาป่า และด้วยศาสตร์ตรงเสวียน ฮันเซนก็สามารถหลบหลีกการโจมตีทั้งหมดที่เข้ามาได้ จนในที่สุดเขาก็สามารถวิ่งผ่านฝูงหมาป่าออกไปทางด้านซ้ายได้ ฮันเซนวิ่งไปยังลานกว้างที่มีรูปปั้นจำนวนมากอยู่ และด้วยการที่คนอื่นกำลังต่อสู้กับพวกหมาป่า มันทำให้เขาสามารถไปถึงที่นั่นได้อย่างง่ายดาย เมื่อฮันเซนเข้าไปในกลุ่มรูปปั้นจำนวนมาก เขาก็หาที่หลบและเริ่มทำการกินผลไม้อย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ จีโน่พอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ของเขาค่อยๆเพิ่มขึ้นไปอีกทีละนิด หลังจากที่กินผลไม้จำนวนมากเข้าไป จีโน่พอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็เพิ่มมากขึ้นพอสมควร เขารู้สึกอุ่นใจขึ้นกว่าเดิมเมื่อต้องต่อกรกับหมาป่าในสภาพนี้ จากที่ฮันเซนบอกได้นั้น มีคนคนหนึ่งหายไปจากกลุ่มของมนุษย์ที่กำลังต่อสู้กับฝูงหมาป่า ซึ่งคนคนนั้นก็คือคุณหลี่ และถึงฮันเซนอยากที่จะตามหาเขามากแค่ไหนก็ตาม ฮันเซนก็มีปัญหาของตัวเองอยู่ หมาป่าหลายตัวยังคงพยายามดมกลิ่นเพื่อหาตัวของเขา และถ้าเขาไม่หาที่ปลอดภัยหลบแล้วก็เขาก็คงเป็นอาหารของพวกมันแน่ๆ แต่หลังจากที่วิ่งหนีจากคมเขี้ยวของพวกมันอยู่สักพักหนึ่ง ฮันเซนก็เริ่มจะสังเกตได้ถึงความผิดปกติของวิธีการไล่ล่าของมัน พวกหมาป่าเหมือนจะไม่ได้ไล่ล่าเพื่อฆ่าให้ตาย แต่เหมือนจะไล่ต้อนพวกเขาให้ไปในทิศทางหนึ่งมากกว่า แต่ถึงอย่างนั้นฮันเซนก็ยังคงวิ่งหนีต่อไป และในที่สุดเขาก็มาถึงสถานที่ที่ดูว่างเปล่า แน่นอนว่านี่เป็นเรื่องแย่สำหรับเขา มันเป็นลานที่ไม่มีอะไรอยู่เลย ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถหาที่ซ่อนตัวได้ อย่างน้อยๆรูปปั้นของลานกว้างก่อนหน้าก็ยังพอใช้ซ่อนตัวได้บ้าง แต่ที่นี่ไม่มีอะไรเลย แต่หลังจากที่ยัดผลไม้จีโน่จำนวนมากเข้าไปในกระเพาะ ฮันเซนก็ได้รับจีโน่พอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์มาหลายสิบ point ถ้าสถานการณ์คับขันกว่านี้แล้วก็เขาก็คงพยายามกินมันเข้าไปให้มากกว่านี้ เขามองซ้ายมองขวาและสังเกตเห็นว่าพวกหมาป่าไล่ตามมาจะทันแล้ว ถ้าเขาต้องการที่จะย้อนกลับไปหาคนอื่นๆ เขาก็ไม่มีโอกาสทำแบบนั้นได้เลยในตอนนี้ ฮันเซนหลับตาลงและเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ แต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็สังเกตเห็นว่าพวกหมาป่าได้หายตัวไป พวกมันเลิกไล่ตามเขาด้วยเหตุผลบางอย่างที่หานเซินไม่สามารถคาดเดาได้ หานเซินหันไปมองพวกหมาป่าที่ไล่ตามมา และเขาก็เห็นว่าพวกมันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นพร้อมกับส่งเสียงขู่ออกมา ตอนนี้เหมือนกับว่าพวกมันถูกหยุดโดยกำแพงที่มองไม่เห็น
ดูเหมือนพวกมันต้องการจะไล่เรามาที่นี่ แต่ด้วยจุดประสงค์อะไรกัน
หานเซินสงสัยขณะที่มองไปรอบๆ หานเซินเดินลึกเข้าไปและเจอกับสวนแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยพืชที่ดูพิศวง พืชที่เติบโตที่นั่นแปลกประหลาด และสิ่งแรกที่หานเซินสังเกตเห็นก็คือแครอทที่ห้อยลงมาจากต้นไม้ น่าแปลกที่พวกมันดูเหมือนทำขึ้นมาจากสมองของมนุษย์ หานเซินไม่รู้ว่าควรจะประหลาดใจหรือว่าสะอิดสะเอียนดี หานเซินยังคงเดินลึกเข้าไปในสวนที่ดูน่าสยดสยองนี้ เลือดและสิ่งสยองขวัญดูจะเป็นหัวใจหลักในการตกแต่งสวนแห่งนี้ พืชหลายอย่างมีรูปร่างเหมือนลำไส้และดอกไม้ก็เต็มไปด้วยเลือดที่หยดลงมา ทุกอย่างดูแปลกประหลาด และมันก็ทำให้หานเซินรู้สึกไม่ดีอย่างมากที่เข้ามาอยู่ในที่แบบนี้ ซึ่งใครก็ตามที่มีจิตใจปกติก็คงจะคิดเหมือนกัน แต่น่าแปลกที่หานเซินสามารถสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตของทุกอย่างที่เติบโตอยู่ที่นี่ และเขาก็ตรวจพบว่าพวกมันเป็นแค่พืชธรรมดาธรรมดา ถึงรูปร่างจะดูน่าขยะแขยงก็ตาม พวกหมาป่ายังคงจับตามองเขาอยู่ ดังนั้นมันไม่มีโอกาสที่เขาจะกลับไปทางเก่าได้ แต่เขาก็ไม่สามารถสัมผัสถึงอันตรายอะไรข้างหน้าได้เลย เขาจึงไม่ได้กังวลอะไรมากนักที่จะเดินลึกเข้าไปในสวนแห่งนี้ แต่หมอกก็เริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆ และมันก็ทำให้เขาไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ในระยะไกลได้ แต่วิสัยทัศน์ของเขาก็ยังมากพอที่จะมองเห็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวได้ เขารู้สึกได้ว่ายิ่งเดินเข้าไปลึกเท่าไหร่ พืชรอบๆก็ดูสยดสยองมากกว่าเดิม ในที่สุดเขาก็มาถึงต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีคนถูกแขวนอยู่บนกิ่งของมัน แขนของคนคนนั้นดูแปลกประหลาด แล้วมันก็มีหูงอกขึ้นมาจำนวนมากราวกับท่อนไม้ที่มีเห็ดขึ้น แต่จริงๆแล้วนั่นก็เป็นเพียงแค่รูปลักษณ์ของต้นไม้ มันไม่ได้มีมนุษย์ถูกแขวนอยู่จริงๆ หานเซินสัมผัสได้ว่ามันเป็นเพียงแค่พืชธรรมดาธรรมดา แต่เนื่องจากพวกมันแปลกประหลาดขนาดนี้ พวกมันจึงไม่ควรที่จะเป็นเพียงแค่พืชธรรมดา
แปลกจริงๆ ทั้งที่พวกมันมีรูปร่างแปลกประหลาดและน่าขนลุกแบบนี้ แต่ทำไมพวกมันกลับดูอ่อนโยนและไม่มีอะไรโดดเด่นแบบนี้อะ
หานเซินคิดกับตัวเอง หลังจากนั้นหานเซินก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาจากข้างหลัง และเมื่อเขาหันกลับไป เขาก็เห็นเหอจือกำลังเดินเข้ามา เหอจือยังอยู่ในสภาพปกติดีแม้เขาจะดูหายใจหอบเล็กน้อย แต่นอกจากนั้นเขาก็ไม่มีบาดแผลอะไร
เหอจือ ทุกคนอยู่ที่ไหน
หานเซินถาม เหอจือตอบ
ฉันไม่รู้ ฉันวิ่งหนีมาทางนี้คนเดียว นายเป็นคนแรกที่ฉันเจอแหละ
หานเซินคิดว่าท่าทางการพูดของเหอจือดูแปลกๆ เขาจึงได้ก้าวถอยหลังไป
ส่งผลไม้จีโน่ทั้งหมดของนายมาให้ฉัน แล้วฉันจะให้ความปลอดภัยกับนายเอง
เฮอจือก้าวมาข้างหน้าขณะที่พูดออกมา
แล้วนายจะให้ความปลอดภัยกับฉันได้ยังไงกัน
หานเซินรู้สึกตัวว่าเฮอจือยังเป็นตัวของตัวเองอยู่ แต่ที่เขามาหาหานเซินก็เพราะว่าต้องการสิ่งที่พกติดตัวอยู่
แบบนี้ไง
เหอจือเรียกหมาป่าโลหะสีดำออกมา และเครื่องหมายบนตัวของมันก็แสดงว่าเป็นแกนยีนระดับทอง จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ